หลายคนที่รู้จัก Honda Eco Mileage Challenge ก็จะเข้าใจว่าคือการแข่งขันประหยัดน้ำมัน แต่จริงๆ แล้วก็มีอีกหลายอย่างในรายการนี้ที่เรายังไม่รู้ Honda Eco Mileage Challenge ครั้งที่ 24 มาพร้อมกับแนวคิดที่ว่า ท้าทายพลังความคิดประดิษฐ์นวัตกรรมรักโลก ซึ่งการแข่งขันนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ประเภทที่ 1 คือรถประดิษฐ์ ที่จะให้ผู้เข้าแข่งขันนั้นได้แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ออกแบบรถในแบบของตัวเอง โดยจะต้องใช้เครื่องยนต์ระบบหัวฉีด PGM-FI ของ Honda และแบ่งเป็น 3 กลุ่มย่อยได้แก่ ระดับอาชีวะ ระดับอุดมศึกษา และระดับประชาชนทั่วไป
ที่เป็นรถประดิษฐ์นี่ปัญหาจะเยอะนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นรถที่เราสร้างขึ้นมาเอง อย่างบางทีวิ่งไปโซ่ตกบ้างเบรกไม่อยู่ยางระเบิดบ้างปีนี้เป็นปีที่ 24 นะครับเราได้แข่งขัน กันมาก็หลายหลายปีครับปีที่แล้วได้ลำดับที่ 11 ครับแต่ปีนี้ก็รอรับรางวัล
และในส่วนอีกหนึ่งประเภทนั้นก็คือรถตลาดที่จะกำหนดให้ผู้เข้าแข่งขันนั้นใช้รถ Honda Wave 110i ซึ่งสามารถปรับแต่งได้ตามกฎกติกาที่กำหนด ในเรื่องของสมาชิกในทีม 1 ทีมจะมีทั้งหมดอยู่ 5 คนด้วยกัน และจะต้องจัดสรรหน้าที่ให้ดีที่สุด ดังความสามัคคี ความอดทนจะฝึกฝนให้ผู้เข้าแข่งขันนั้นได้ประสบการณ์ที่มากขึ้น Honda Eco Mileage Challenge ไม่ได้แข่งขันเพียงแค่ประหยัดน้ำมัน ยังมีการโชว์ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละทีม ด้วยรถประดิษฐ์ที่สวยงาม ซึ่งทีมไหนคิดว่าเจ๋งก็เอามาอวดกันได้ ใครที่ชอบการรีไซเคิลก็ลองไปที่นี่ดูสิครับ โดยตู้รีไซเคิลขวดพลาสติกนำไปแลกเครื่องดื่มและขนมกันได้ และยังได้สัมผัสประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้ กับ showcase การขับขี่ของนักแข่งของ Honda ที่พร้อมจะลุยในรายการ Asia Road Racing และ All Japan ทั้ง 3 นักแข่งแนวหน้าของ Honda ไม่ว่าจะเป็นชินนครินทร์ อธิรัตน์ภูวพัฒน์ ฟิล์มปิยวัฒน์ปทุมยศ และนักแข่งหญิงหนึ่งเดียวของ Honda มุกรดาสารพืช แบบเกาะติดขอบสนาม Honda ไม่เพียงแต่จะพัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ แต่ยังนึกถึงการรักโลก และสอนให้คนรุ่นใหม่รู้จักทำงานกันเป็นทีม และมีความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดกันไปเรื่อยๆ อยากจะให้มาสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ด้วยกันในครั้งหน้า Honda ได้รักโลกแล้ว และเพื่อนๆล่ะ รักโลกแบบ Honda กันแล้วหรือยัง